นั้นเอง นะครับ ถ้าคิดว่านั้นคือการบุกรุกนั้น เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเอาไปปลูกผักเอาไป สร้างบ้านเอาไปสร้างที่เลี้ยงไก่เอาไปสร้าง อะไรที่เป็นของตัวเองไหม ก็ไปดูว่าลุงพลสร้างนั้นเอาไว้เป็นของตัวเองไหม นะครับ ถ้าเป็นของตัวเองลุงพลผิดเต็มๆฮะ นะครับ แต่ถ้าการที่ลุงพล ตัดนั้นมีเหตุผลว่าจะปรับพื้นที่ นะครับ จากที่รกร้างเพื่อก่อให้เกิดความสวยงาม ให้มันงามกว่าเดิม10 เท่า การปลูกทดแทนได้ นะครับ มันจะสวยงามสำหรับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน มันจะเป็นของสาธารณะ แล้วก็ มันไม่ใช่ ประโยชน์ร่วมกันในความหมายนี้คือถ้ามันจะสร้างประโยชน์ได้คือสร้างประโยชน์ทั้งหมู่บ้านไม่ใช่สร้างประโยชน์ให้บ้านลุงพล เพราะการมาท่องเที่ยว มันจะกลายเป็นอนาคตก็คือจะเป็นแลนด์มาร์คก็คือที่ท่องเที่ยวไม่ใช่ว่าลุงพลเอ้ยนักท่องเที่ยวต้องมาซื้อมาหาแต่ของบ้านลุงพลนะไม่ใช่ฮะ ชาวบ้านใครมีกำลังมีแนวคิดสร้างสรรค์ ที่จะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับเพื่อมา ต้อนรับแขกผู้มาเยือนหมู่บ้านก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ย มันได้ประโยชน์ทั้งหมู่บ้าน ได้ประโยชน์ทั้งชุมชน สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ไม่ใช่แค่นั้นครับจะได้งบประมาณเข้ามาบริหาร ถนน ทางเข้ามาสู่ทางนี้จะถูก การพัฒนาขยายขอบถนน ก็ได้ ติดไฟสว่าง ติดกล้องวงจรปิด เพราะต้องการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในถนนเนี่ยปลอดภัย ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้ ที่จะมาแล้วก็รถ พักผ่อนข้างทางไปสักพักเนี่ย มันจะต้องถูกจัดระบบใหม่ครับถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามามากๆอัตราการเข้ามาคนเข้ามา ปีละกี่แสน เดือนละกี่หมื่น สัปดาห์ละกี่ร้อย นะครับ สภาพเศรษฐกิจต้องรุ่งเรืองแน่ สภาพเศรษฐกิจต้องรุ่งเรืองแน่บ้านไหนที่เกลียดหุ่นที่เกลียด ตรงนั้นน่ะก็ย้ายบ้านนะครับไม่มีใคร ไปบังคับ ถ้าอยู่ไปแล้วก็โอ้โหกูเกลียดรูปปั้นนี้เลยคุณก็มีอย่างเดียวครับต้องอดทนกับย้ายบ้านครับ ไม่ใช่คุณมาสั่งให้ชาวบ้าน หรือ นะครับ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ เพราะชาวบ้านเขาจะรวยชาวบ้านเขาจะอยู่ดีกินดี ชาวบ้านเขาจะรักสามัคคี ส่วนครอบครัวไหนรับไม่ได้ก็แล้วแต่คุณ คุณไม่มาร่วมกับเขาก็ได้ แบบเจ็บปวดเจ็บใจ นะครับ ดังนั้นน่ะการปรับภูมิทัศน์ในหมู่บ้านให้จังเป็น สิ่งที่ต้องพูดถึง ให้คนขับรถผ่านไปผ่านมาถ้าคนเขาศรัทธาเขาก็จะยกมือไหว้ ขอพร ถ้าใครเขาไม่ได้ศรัทธาอะไรเขาก็จะ เห็นว่าเป็นประติมากรรมที่สวยงาม เขาก็จะหาที่จอดแล้วก็ลงไปถ่ายรูป แล้วก็ลงถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะไลฟ์ หรือเขาจะมาไลฟ์หรือก็ลงถ่ายรูปคืออัปโหลดไปสู่แพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆภาพเหล่านี้มันก็กระจายไปทั่วโลก สมองคิดในการพัฒนาแบบนี้มันก็จะเห็นประโยชน์ นะครับ ไม่มีใครไม่อยากพัฒนาไม่มีใครไม่อยากให้ ที่หนึ่งที่ใด ไม่พัฒนาคงไม่มี ไม่มีใครมาอยู่ที่ไหนอยากให้ที่นั่นถอยหลังเข้าคลอง อยากอยู่แบบ อดมื้อกินมื้ออยากอยู่แบบ ไม่ยุ่งกับโลก นะครับ คิดว่าไม่มี คิดว่าทุกคนที่ เอาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงไปขายยาบ้าไปวิ่งยาบ้าไปส่งยาบ้า ไปทำสิ่งผิดกฎหมายเพราะว่าเขาไม่มีอะไรที่สุจริตทำและได้เงิน ใครเห็นด้วยกดหนึ่งนะครับ คนที่ขายยาบ้าวิ่งยาบ้าอยู่แถวนั้นน่ะเพราะเขาไม่มีอะไรสุจริตทำ เขาจะเอาเงินที่ไหน กรีดยางเหรอมันกรีดได้ทุกเดือนไหมล่ะยางอ่ะ ทำข้าว ปลูกข้าวขายมันทำได้ทุกเดือนไม่ปลูกข้าว ถ้าจะขายอะไรตั้งอยู่หน้าบ้านกกอก เอาขนมเอาอะไรมาตั้งอยู่หน้าบ้านกกอกมันมีแต่รถวิ่งเร็วอ่ะใครก็จะจอดซื้อ ถ้ามีที่ท่องเที่ยวคนก็จะจอดเขาจะชะลอ ไม่ได้ขับรถไป เห็นป้าย เขียนเนี่ย เขียน1 กิโลเขียนตัวหนึ่ง ว่ามีอะไรขายอยู่ตรงหน้าเนี่ยโอ้โหมันนาน รับรองไม่มีใครจอดครับวิ่งชิวชิวอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีที่ mark landmark อยู่ตรงนั้นน่ะเขาจะจอด เขาจะสนับสนุนเขาจะซื้อ ผมถามว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้หวังที่จะสร้างแล้วเอาครอบครอง ลุงพลไม่ได้แผ้วถางเผาป่าหรือทำไม้ การตัดไม้นั้นน่ะเพื่อปรับภูมิทัศน์ มันคนละเรื่อง ที่นั่นไม่มีสภาพป่า แต่คนอ้างเพื่ออ้างว่าที่นั่นคือเคยที่เป็นป่าสงวนเก่า เป็นไงฮะ เจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาวัด ว่ามันเป็นป่าสงวนเก่าหรือไม่ แล้วจะให้ชาวบ้านมีเครื่องไม้เครื่องมือเท่าเจ้าหน้าที่ไหมล่ะ จะทำอะไรให้วัดก่อนสิวะมันเป็นพื้นที่ตรงไหนวะ นะครับดังนั้นผมมองว่าศาลท่านจะต้องมี ความเมตตาในส่วนนี้นะครับเห็นประโยชน์ กรมการปกครองเนี่ย อะไรที่จะทำให้ลูกบ้านของตัวเอง มีอาชีพที่สุจริตธรรมแล้วก็สร้างรายได้ได้ แล้วไม่ส่งเสริมนักปกครองคนนั้นควรไปผูกคอตายใต้ต้นมะเขือ เดี๋ยวนี้ จะให้ลูกบ้านคุณขายยาบ้ากันหมดบ้านหรือไง จะให้ลูกบ้านคุณ ทำสิ่งผิดกฎหมายหรือไง ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากทำแบบนั้น ทุกจังหวัดเขาแสวงหาแต่ที่ท่องเที่ยวให้จังหวัดตัวเอง ลุงเรื่องตรงนี้มันดังไปทั่วโลกแล้วครับมันดังไปทั่วโลกแล้วอ่ะ ปู่ปาริจิตเนี่ยดังไปทั่วโลกแล้วครับ ไม่ต้องโปรโมทครับไม่ต้องให้รัฐบาลโปรโมทครับ ไม่ต้องให้จังหวัดโปรโมทครับ ไม่ต้องให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโปรโมทครับ ปู่ปาริจิตกกอก ลุงพล แค่นั้นครับ search หาในอินเทอร์เน็ตได้เลย search หาปู่ปาริจิตปุ๊บรู้เลยว่าอยู่ตรงนี้ search หาลุงพลปุ๊บอยู่ว่าอยู่ตรงนั้น search หากกอกรู้ว่าอยู่ตรงนั้น search หานิกกี้ ก็จะรู้ว่านิกกี้อยู่ตรงนั้น จะ search หาใครอ่ะ จะ search หาป้าจำลองก็จะอยู่ตรงนั้น เพราะชื่อเสียงพวกท่านเนี่ยมันกระจายกระจายไปทั่วโลกแล้ว search หาย่าน้องอาชิก็อยู่ตรงนั้น search หาใครก็เจอ search หามนโอมโฮมซับก็อยู่ตรงนั้น ถ้า search หา เขียนก็ว่า200เอ๊ะ200มันอยู่ตรงไหนวะ บัก200เนี่ยมันใช่เหรอ มันจะค้นเจอมั้งผมไม่รู้ นะครับ ดังนั้น ความมั่นใจของผมเนี่ยมันคล้ายๆกับ คดีที่ลุงพล ทำไปแล้วแต่ว่า เจตนามันไม่ใช่ว่าจะทำแบบนั้น ไม่ใช่การ ตัดไม้ไม่ใช่การลากไม้ทำไม้ แต่หิ้วไม้มาเพื่อจะให้คนกราบสักการะโอเค ถ้าถูกมองว่าการกระทำแบบนี้คือการครอบครองไม้ก็ไม่เป็นไร มันก็จะเป็นคดีเบาๆส่วนผมมองว่านะครับ ถ้าการชั่งน้ำหนักว่าที่เกิดขึ้น ตรงนั้นเนี่ย ผลเสียกับผลได้เนี่ย ถ้าวัดชั่งผลเสียกับผลได้ในอนาคตเนี่ย อันไหนจะเกิดมากกว่ากัน ผลเสียเพราะว่าทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวน มาเงก มันมีป่าสงวนตรงไหนตรงนั้นน่ะมันเป็นไหลทาง มันเป็นนิยามป่าสงวนเขียนไว้ว่า ถนนตัดผ่านป่าสงวน สภาพป่าไม่มีสภาพป่าผืนป่าไม่มีตรงนั้น ก็ปรับภูมิทัศน์ มันมีใครอยากพัฒนาไหลทางไหมครับมันมีใครอยากปลูกต้นไม้ทดแทนไหมครับมันไม่มี ดังนั้นถ้าวัดผลได้ผลเสีย ปรับภูมิทัศน์แล้วจะได้สิ่งต่างๆสวยงามขึ้นมา คนขับรถผ่านมาก็จะได้เห็นของสวยงาม จะได้รถจอดแวะไปซื้อน้ำซื้อขนมซื้ออะไรจากนั้นก็ขับรถต่อไปขับมาทางนี้ก็แวะซื้อน้ำซื้อกินซื้อของฝากก็ขับรถต่อไป ไม่ใช่ขับรถฟิวฟิวฟิวผ่านเฉยๆอ่ะ คุณเอาเงินของเขาบนรถนั้นเนี่ยมาใช้จ่ายในหมู่บ้าน คุณมีสติปัญญาอะไรที่จะเอาหาสินค้าต่างๆอ่ะ หาของขวัญของชำร่วย ของชำเราไม่มีของชำร่วย อะไรที่มันเกี่ยวกับกกอกเกี่ยวกับปู่ปริจิตร เกี่ยวกับ อาจจะมี หนูย่างอินเตอร์ หนูย่างอินเตอร์ก็ได้ฮะ คุณต้านไม่ไหวคุณเข้าร่วมเลยครับ น้าต่อเต่าอ่ะ แต่แต้เขาเรียกแต่แต้ ถ้าคุณต่อต้านไม่ไหวคุณเข้าร่วมเลยครับ คิด เมนู หมูอินเตอร์ ทำแพ็กเกจไว้รอเลยครับ เดี๋ยวคนเข้ามาก็จะซื้อเอ้ยหมูนี้ว่า หนูอินเตอร์หนูอินเตอร์ไม่ใช่นักร้องนะครับ หนูฟุกอินเตอร์ ส่วนแม่น้องครับไหนๆก็ขายผ้าอยู่แล้วก็ ทำผ้าปัก ให้เป็นชื่อคุณแล้วก็ กกอกแล้วก็เป็นสินค้าหายาก ไปวางขายนี่เลย ยังไงพวกคุณก็เป็น ยูทูบเบอร์อยู่แล้วอ่ะคุณก็จะได้เปรียบ คุณโปรโมทสินค้าคุณบอกว่ามาหาซื้อขายได้ที่แลนด์มาร์คที่เดียวก็คือปู่ปาริจิตนะครับ นะคะ สินค้าคุณก็จะมีมูลค่ามากขึ้น ผ้าส่งผ้าซิ่นผ้าไหมคุณก็จะดูมีมูลค่ามากขึ้น แพ็กเกจคุณทำให้สวยงาม ทำการตลาดเลย กาแฟกกอกชากกอก หรือ สินค้าลุงพลก็จะมีสินค้า TP Skin ขายเลย มาดิพีทตระกูลมาดิพีทขาย ลีอา แบบนี้ นั่นคือที่เกิดขึ้นของสินค้ามากมาย คุณมองเห็นเงินทองไหลมาเทมาไหมครับ เห็นเงินทองไหลมาเทมาไหม ตาทำไงตาก็มีความสามารถอะไรตาจักสารไหมตาจักสาร สารเป็นหมวกเป็นนั่นเป็นนี่เป็น อะไรที่มันเป็นตะก้งตะก้า กกอกเอาไปวางขาย เห็ดหน้าเห็ดก็เห็ดกกอกอร่อยกว่าที่อื่นก็เอามาขาย คนจะไปเต็มหมดเลยคนไปก็อยากอยู่มีอะไรดีๆก็เป็นไง คุณก็ทำโฮมสเตย์ จากที่ทำแค่ป่า อะไรเนี่ย ต้นยางใช่ไหมฮะ คุณก็ทำเถียงนาเนี่ยเถียงนาแบบโฮมสเตย์เถียงนาไปเลยตามสวนยางอ่ะ รวยไหมครับรวย ผลงานตรงนี้ประโยชน์ตรงนี้ตกกับใครครับไม่ใช่ตกกับลุงพลครับ ตกทั้งหมู่บ้าน แล้วคุณอยากขายยาบ้าไหมครับลูกหลานคุณอยากขายยาบ้าไหมครับ ใครจะไปทำผิดกฎหมายครับ เพราะอาชีพอื่นๆทำได้ง่าย สมองมีไหมสมองอ่ะเดี๋ยวได้ผู้ใหญ่บ้านต้องผู้ใหญ่บ้านที่ มีความคิดเชิงอะไรดี ในการมีมุมมองทางการปรับรายได้ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ทำเรื่องงบ ปรับถนนทำถนนทำไฟทำกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มความ ปลอดภัยแก่แขกผู้มา เยือน นักท่องเที่ยว ก็จะมีตำรวจตรงนั้นไปเป็นป้อมยามสถานีตำรวจ มันจะต้องมีสถานีตำรวจใหม่ตรงนั้นก็ได้ นะครับเป็นไงฮะ ถ้าเห็นแบบนี้นะถ้าสมมติว่า มุมมองของศาลท่านมองไปทางนี้ นะครับ จากพยายามที่จะให้เป็นโทษหนักก็จะเป็นโทษเบานะครับ ศาลอาจจะไม่ลงโทษ อาจจะลงโทษเบาสถาน โทษเบาสุด อาจจะมีปรับไหม หรือ แย่สุดก็คือรอลงอาญา ประมาณนี้ นะครับ มีคนการันตีว่าไม่มีการติดคุกแน่ นะครับ นะผมเห็นตรงนี้ เพราะว่าคนที่ร้องเรียนเนี่ยเป็นคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามลุงพลครับ ดังนั้นมุมมองมันก็จะไปขัดแย้งกันนะครับ สวัสดีครับแอนสอนไม้ครับ นี่ฮะ ขอบคุณมากครับไอ้ขอนไม้ครับ มะขามหวาน นะครับ ทุกคนได้ชิมแล้วนะครับของแฟนผมชอบแล้วก็ เอาไปให้ ที่ทำงานชิมทุกคน บอกหวาน นะหวานผมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเขาสนใจนะบอกมานะ เดี๋ยวจะสั่งให้ นะสั่งให้ นะครับ ได้โปรโมทให้แอดขอนไม้เลยนะครับ นะขอบคุณมากนะครับ นะอร่อยนะครับ ที่เขาชอบคือ ปกติมะขามหวานไปซื้อมาเนี่ยต้องมาแกะเอง เป็นกระสอบ แต่เขาบอกโอ้โหแกะอัดให้อย่างดีเลยนะครับ หวานด้วยนะต้องขอบคุณนะครับก็เลยบอกว่าถ้าใครสนใจนะบอกมานะจะได้ นะสั่งให้นะครับแบบนี้ นะครับ ต้องขอบคุณนะฮะนี่นะครับผมมองเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ย ไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องอะไรครับไม่ต้องกลัว เจตนาเราชัดเจนครับเพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นของ ถูกลุงพลคงคิดว่ามันไม่ใช่เงินเขา เมื่อไม่ใช่เงินเขามันก็เงินส่วนรวมเมื่อเงินส่วนรวมก็เป็นเงินสาธารณะ ลุงพลจะคิดอย่างเงี้ยลุงพลจึงไม่คิดที่จะสร้างในที่ดินตัวเองไงครับ แต่ถ้าจะเอาเงินไปซื้อที่สักที่เพื่อสร้างมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะกลายเป็นที่เอกชน หรือจะกลายเป็นที่คนสร้างเป็นคน บริหารจัดการก็จะกลายเป็นรายได้ ของเจ้าของที่ที่ไปซื้อ นะครับ เหมือนเดี๋ยวนี้วัดวาอารามต่างๆก็จะไปชอบเช่าที่ดินสร้างวัด แล้วก็ติดหนี้วัดติดหนี้ก็ต้องให้ชาวบ้านมาไถ่หนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ นะครับ มันเหมือนจะถูกมองว่าเป็นธุรกิจ เป็นศาสนาธุรกิจมันจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวชุมชนเขาก็จัดการเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยลุงพลมองว่าเป็นของสาธารณะ ลุงพลก็เลยคิดที่จะให้ที่ใดก็แล้วแต่ตรงนั้นมันไม่มีที่ใดแล้วอ่ะ มันที่รกๆไม่มีประโยชน์ ทุกลุงพลก็จะมองว่าที่นั่นคือที่สาธารณะ ถ้าสร้างแล้วก็ไม่ใช่ของลุงพลลุงพลแค่เป็นเจ้าภาพ ลุงพลแค่เป็นเจ้าภาพเพราะลุงพลต้องมีภาระ รับภาระเงินที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นภาระ ซึ่งลุงพลก็ การตัดสินใจอย่างนั้นมันก็ตัดสินใจ ภายใต้ความโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับ และที่นั่นมันก็ที่หน้าหมู่บ้านเขามันเป็นที่หนึ่งในหมู่บ้าน นะครับ การเจตนานั้นคงไม่ใช่ที่นั่นเป็นของเขา นะครับ ดังนั้นเชื่อว่า เป้าหรือประโยชน์ที่จะได้นะ มันมีมากมหาศาลที่ผมได้พรรณนาไปแล้วนะมันมีมากมหาศาล และลุงพลก็บอกจะยกให้เป็นของสาธารณะ แล้วก็ให้ตรงนั้นเนี่ยในที่สุดก็ น่าจะได้สร้างต่อในความคิดผมนะครับแล้วก็ให้จัดการ โดยทางจังหวัดหรือทางอบต.ในให้เป็นที่ใดที่หนึ่งของสาธารณะบริหารด้วยทางราชการ นะครับผมเชื่อว่า รายได้แฝงที่ไปอยู่กับชาวบ้านในการ สร้างในการขายในการขายสินค้าในการบริการต่างๆเนี่ยจะได้ประโยชน์สูง ส่วนที่นั่นก็จะเป็นการที่ทำนุบำรุง มีคนดูแล นะแบบนั้นนะ ทีนี้ที่จอดรถก็ อาจจะมี นาที่หนึ่งที่ใดพอจะมีไหมถ้าไม่มีก็ที่เอกชนก็อาจจะ ร่วมกันในการทำที่จอดรถก็ได้ นะครับ แล้วก็จะมี การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยจะมีมากขึ้นแต่แน่นอนครับ <laughs> ไม่ไปถึงภูเขาเนี่ยครับเพราะสูงมาก การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แค่ใครมี ที่นาเป็นของตัวเองนะ ใครมีรีสอร์ท ของท่าน อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ทำเป็นโฮมสเตย์ที่พักโอ้ย สุดๆไปเลย นะครับ ใครมีที่นาก็ทำเป็นที่นาในการ ทำถนนไม้เนี่ยเดินเข้าไปในที่นาตัวเองในที่สวนตัวเองเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สวยงาม นะครับ นะครับปู่ปาริจิตไปต่อครับแต่เป็นส่วนทางราชการบริหารจัดการพื้นที่แน่นอน ใครจะบ้าครับเงินนั้นไม่ใช่ของส่วนราชการแต่ว่าเป็นของเอกชนจะสร้างให้ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม ทีนี้รถก็จะมากขึ้นทางนี้นะ ต่อไปก็จะมีงบประมาณมาขยายถนนเข้าไปขยายถนนออก ไฟสว่าง